สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลงปาเจราให้ดูนะคะ เริ่มเลย ปาเจรา จานิยา โหนเต คุณุตตารา นุสาสการ หาของปานดน้องสการ บุรพาคณาจารย์ ผู้ครองแปยโยศึกษาน ทั้งคันผู้ประชาวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน หาของพาลบอบเทวัน นาลึกคุณอนันต์ ด้วยใจบิยมบูชา ขอเดชตตเวทิตา อีวิริยภา ปัญญาให้เกิดแต่ฉัน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเทอญ ปัญญาหัวที ตาเลเตเต หิโนวาเท นามามิหัง